สวัสดีค่ะ ตอนนี้หมีเป็ดอยู่ที่ห้องอาหาร Amaya Food Gallery โรงแรม Amari Watergate เรามากินบุฟเฟ่กับ Hungry Hub เหมือนเดิม ถ้าเกิดจองผ่าน Hungry Hub จะได้เมนูพรีเมียมพิเศษ แพ็กเกจที่เราจองมาเนี่ยเป็นแพ็กเกจราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ขอบคุณค่ะ จึง อันนี้คืออะไรเราไปสั่งอะไรมา
เอ่อ เทนเดอร์ลอยกับ แซลมอนนอร์เวย์
เข้ามาเนี่ยจะมี station หลักๆนี่คือซีฟู้ด ซีฟู้ด on ice ก็จะมีกุ้งปลาหมึกปูหอยนางรม หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ แล้วก็จะเป็นซีฟู้ด grill ก็จะมีกั้งด้วย แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำ โซนที่เป็นเนื้อ วันนี้เป็นวากิวออสเตรเลีย มีโซนอาหารอินเดียด้วยนะ ก็จะมีแกง มีข้าวบาสมาตี มีข้าวเกรียบ มีซาโมซ่า มีซาชิมิซูชิด้วย ส้มตำ ก๋วยเตี๋ยว มีชีส มีสลัด มีโซนผลไม้ โซนขนมก็จะมี มีขนมไทยด้วย มีลอดช่อง มีข้าวต้มมัด มีไอศครีมด้วยนะ เขาจะมีน้ำล้างมือให้เนาะ ใส่มะนาวฝาน อ่า แล้วก็พวกน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะมีหอมเจียวกระถิน น้ำพริกเผาด้วย โอ้ย โอ้ อันนี้คือเรากำลังถ่ายภาพนิ่งอยู่ เราก็จะใช้ไฟทิ่มหน้าทิ่มตากันไปแบบนี้นะ เกรงใจมากเลยนะเนี่ย อาชิมอันนี้ก่อน ซุป lobster ซุปค่อนข้างเค็ม แต่ว่าหอมกลิ่นทะเลแล้วก็มีความมัน ถ้ากินกับขนมปังน่าจะพอดี เย้ โอเค ต่อมา พิซซ่า น่าจะเป็นมาการิต้า อร่อยดีนะ รสเข้มข้นแล้วก็หอมชีส แต่ว่ามัน มันเย็นไปนิดนึง เราตักมานานเกินไป ชิมออสเตรเลียนวากิว น้ำเกรวี่อร่อย เนื้อนุ่มด้วย ไม่เหนียว แต่ว่าเขาค่อนข้างจะทำมา rare พอสมควร เป็น เป็น rare แบบไม่ค่อยจะ medium อะเนอะ เราก็ไม่ค่อยชิน แต่ว่ากินกับน้ำเกรวี่คือดีนะ อู้ ถ่ายรูป สลับกับถ่ายวิดีโอ เราไปที่ไหนเราจะหาร้านที่กั้งสดยากมาก เดี๋ยวลองชิมดู เราจะไม่ฝากความหวังไว้อีกแล้ว ขอชิมเปล่าๆนิดนึงก่อน เฮ้ย สด เนื้อเด้ง หวานหน่อยๆด้วย จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด กั้งดีอ่ะ ไม่น่าเชื่อ ถ้าใครมานี่แนะนำให้สั่งกั้งนะ อร่อย หอมกลิ่นทะเล แล้วก็สดเนื้อค่อนข้างเด้ง กุ้ง มีมันกุ้งนิดๆนะคะ กิน อุ๊ย กุ้งนี่คือแกะมาแล้ว เนื้อนิ่มอ่ะ แกะกุ้งมาแล้วเนื้อหลุดออกมาเท่าเนี้ย ขอจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นตัวช่วยนะ แต่มันก็ไม่ถึงกับเละและมีกลิ่นอะไรขนาดนั้น มันแค่เนื้อไม่แน่นน่ะ อืม ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง กุ้ง กุ้งเนื้อไม่แน่น แซลมอนสเต็ก เนื้อหนาดี แล้วก็ไม่คาว แต่ว่าธรรมชาติแซลมอนถ้ามันย่างสุกเกินไปนิดนึงแล้วทิ้งไว้นานมันก็จะฝืดคอนิดหน่อยเนอะ ถ้าเสิร์ฟมาแล้วกินเลยน่าจะโอเคอยู่สำหรับคนชอบแซลมอน อันนี้กินแบบจิ้มซอส อืม อร่อยขึ้นเยอะเลย แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่อร่อยนะ แล้วก็ซอสจิ้มเยอะดี มาครับ ภารกิจหลักของเราก็คือชิมซีฟู้ดนี่นะฮะ
ซึ่งลงไปว่ายน้ำเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งซึ่งมันมันเป็นซีฟู้ดเพื่อเพื่อการโฆษณานะ เขาก็จัดมาให้ดูสวยงาม แล้วมันแช่อยู่ในน้ำแข็ง นาน สองชั่วโมงแล้ว มีบางอันอาจจะจืด แต่ว่าเรามาชิมกัน ปู ปูม้า ตัวไม่ใหญ่มาก ครึ่งตัว ปูแงะง่ายจนน่าระแวง ชิม นั่นเลยเหรอ เนื้อหวาน แต่เนื้อไม่แน่น กินกุ้งต่อเลยละกัน กุ้งขาว ตัวใหญ่ใช้ได้ นี่นะคะ ชิมนะคะ หา อืม กุ้งดีมาก กุ้งดีมากเลย เนื้อหวานสดแน่นกรึบ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคืออร่อย ซีฟู้ด on ice เนี่ยคือ โดยรวมคือสดทุกอย่าง มีที่สดน้อยที่สุดก็คือปู กุ้งดีมาก รองมาก็เป็นหอยนางรม หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ แล้วก็ปลาหมึก ส่วนซีฟู้ด grill เนี่ย กั้งดีมาก แซลมอนดี แต่กุ้งไม่ค่อย ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปทุกครั้งหรือเปล่านะ แต่ว่ารอบนี้ที่เราชิมอ่ะ มันค่อนข้างจะสลับกันไปมาให้งงๆ แต่ว่าเราชอบอันนี้ที่สุดเลย
หอยนางรมเกาหลี
ใช่ แล้วเราก็ชอบพริกเผาหอมเจียวกับซีฟู้ดเขามาก ที่เนี้ยคือ station อ่ะ จะมีบางอันที่บอกเบอร์โต๊ะก็ได้ แต่บางอันก็ต้องใช้ตั๋ว ถ้าเกิดเราเอาชัวร์เราพกตั๋วไปด้วยนะ แล้วถ้าเกิดเขาแค่บอกเบอร์โต๊ะ เราก็ไม่ต้องให้ ถ้าเกิดอันไหนที่เขาใช้ตั๋ว เราก็ยื่นตั๋วได้เลย แค่แกะ คือมือมันเลอะไปหมดแล้ว เราขอใช้มือทุกอัน เออตรงนี้ไม่อ่ะ เออเออ ผัดขมหมู โอ้ อืม เห็นความจุยซี่ไหม น่า หอมกลิ่นย่าง เนื้อชุ่มฉ่ำ ไม่เหนียว ไม่สาบ อร่อย กลายเป็นว่าสเต็กอะ ออนชอบแกะมากที่สุดเลย ลองมาก็เป็นหมู แล้วก็เป็นเนื้อ เนื้อคือมีความแน่นสุดพลังเลย แต่เราไม่รู้ว่าที่เขาเสิร์ฟจริงๆอะ มันจะชิ้นหนาเท่านี้หรือเปล่าเนอะ แต่อันนี้คือมันหนาแล้วมันก็เคี้ยวเหนื่อยมาก แต่ว่าถ้าเป็น ออสเตรเลียนวากิวอะ โอเค อร่อย อันนี้เป็นซาชิมิทูน่า สามชิ้น แล้วก็แซลมอนทูน่า เฮ้ย แล้วก็แซลมอนซาชิมิ สามชิ้น บอกเขาว่า แซลมอนกับทูน่าครับ เขาก็ให้มาอย่างนี้ครับ ต้องระบุจำนวนชิ้นไปเลยนะ แล้วก็ยืนรอคิว ชัวร์สุด ทูน่า ทูน่าดี สดเย็นเนื้อเนียนละเอียด แซลมอน อืม แซลมอนดีนุ่มอร่อย อืม นี่คือจานพรีเมียมที่ถ้าจองผ่านแอป Hungry Hub ก็จะได้เมนูพิเศษ สิงคโปร์ chili crab ได้มาเป็นก้ามใหญ่ๆแบบนี้ อยู่ๆก็ง่วงขึ้นมา <laughs> ง่วงปี๊ดเลย นี่ใหญ่ๆแบบนี้เลย ในจานนี้ที่เราได้มาจะมีก้ามใหญ่ๆห้าก้าม แล้วก็จะมีปูอยู่ตัวครึ่ง จะกินยั่วๆให้ดูนะ อืม อืม ว้าว ให้ดูอีกอันนึง กิน อืม อืม เป็นปูที่เนื้อแน่นมาก รสจะหวานเค็ม หอมกลิ่นทะเล แล้วก็หอมพริก รสไม่ได้จัดมาก แต่ว่าความเด็ดมันอยู่ที่เนื้อปูที่แน่น แล้วก็สดมากๆ ชิมซี่โครงหมูบาร์บีคิว อันนี้เขาอยู่ในหม้ออยู่แล้วไม่ต้องสั่ง ก็ถ้ามันอร่อยหยิบได้เลยไม่ต้องยั้ง เดี๋ยวรอลุ้นดู อืม ได้อยู่นะ เป็นรสเด็กๆประมาณนึงอะ หวานๆเปรี้ยวๆ เนื้อหมูก็นุ่มดีมากเลย หยิบเลย ไก่ผัดเม็ดมะม่วง อันนี้ตักเองได้เลย หืม มันเป็นกุ้งอ่ะ เราชิมแล้วมันกลายเป็นกุ้งเฉยเลยอ่ะ อืม ใช่ หอมพริก ตอนแรกหน้าตาเหมือนจะเผ็ดมากเลย แต่ว่าไม่เผ็ด มันหอมหวานเค็ม แล้วกุ้งก็เด้งพอสมควร อร่อยตักได้ อันนี้เป็นเหมือนแซลมอนมั้ง แล้วก็เสิร์ฟบนขนมปัง เป็นเหมือนกับแซลมอนที่คลุกน้ำสลัด เป็นเหมือนอารมณ์มันคล้ายๆกับแซนด์วิชไปเลยอ่ะ กินง่ายๆ มุมอาหารอินเดียมีคนชอบไก่ทันดูรีมากเลย แล้วก็มีแกงผักโขม แล้วก็คือโดนบังคับให้กิน แล้วก็บอกว่ามันต้องกินคู่กันถึงอร่อยด้วยนะ ต้องกินอะไรก่อน ไก่ก่อน
แล้วก็ใช้นี่ตัดรสไข่รส
นี่คือไก่ทันดูรี อืม คิดถึงอินเดีย
เออ
มันไม่เหม็นอ่ะ มันหอมแบบกำลังดีอ่ะ นุ่ม เค็ม อมหวานนิดๆ หอมกลิ่นย่าง หอมเครื่องเทศเบาๆ นี่เป็นแกงพาลักพะเนีย แกงผักโขม ใส่ชีส เพราะชีสมันมีความมันใช่ไหม เดี๋ยวเอาไว้ตัดรสเค็มๆของไก่ทันดูรี อืม กินง่าย ก็เป็นเหมือนผักโขม ใส่ครีม นี่ก็คือ แกงอินเดียน้อยๆ เป็นแบบแกงทะเล โอ้ย มันเหมือน กะหรี่ผสมมัสมั่นอะ เหมือนแกงแดงนิดๆด้วย มันเผ็ดด้วยอะ อ่ะ อร่อย วันนี้มีไอศกรีมสี่รส วานิลามะม่วง สตรอเบอรี่ เสาวรส ไอศกรีมเขาจะแบ่งเป็นสองหมวดก็คือมีหมวดที่เป็นซอเบต สตรอเบอรี่กับเสาวรส เปรี้ยวสดชื่นตัดเลี่ยน หวานน้อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นออกแนวนมนมครีมครีมนิดนึง จะเป็นวานิลากับมะม่วง มะม่วงก็จะ ไม่ได้หวานจนเลี่ยน จะมีความหวานอมเปรี้ยวแล้วก็หอมมะม่วงด้วย ส่วนวานิลาก็อร่อยดี หวานน้อยแต่หอมมาก ปกติที่อามายาเนี่ยเขามีบุฟเฟ่ต์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว เราจะจองผ่านโรงแรมโดยตรงก็ได้ แต่ว่า ถ้าจองผ่านแอป Hungry Hub เนี่ย เราจะได้เมนูพรีเมียมพิเศษให้เลือกก็คือระหว่างปูที่ชิมเมื่อกี้กับสเต็กท็อปฟัวกรา มื้อค่ำวันเสาร์ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า จองขั้นต่ำหนึ่งคน กินได้ สาม ชั่วโมง ราคานี้คือรวมเครื่องดื่มแล้วนะ รวมกาแฟร้อน ชาร้อน สั่งได้ที่พนักงานเลย เมนูที่เราชอบที่สุดที่นี่ก็คือ ชอบเยอะเหมือนกัน ออนชอบขาแกะมากที่สุด พวกสเต็กอะอร่อย อาหารอินเดียก็อร่อย ซีฟู้ดก็ดี ซีฟู้ด grill ก็ดี แต่ว่าก็สดเป็นบางอย่าง มากน้อยสลับกันไป แซลมอนก็ดี แต่ว่าคิวจะนานนิดนึง โดยรวมคืออาหารรสชาติดี แต่ว่าช่วงเริ่มต้นเปิด เปิดร้านอะ น่ากลัวนิดนึง ผ่านไปสักชั่วโมงนึงอะทุกอย่างถึงจะคลี่คลายเนอะร้านสวยกว้างใหญ่ ถ้าเกิดใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดเมนู หรือว่าจองได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี